อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่กับการวิเคราะห์ทองคำและ USD/JPY ประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมก็สืบเนื่องจากเมื่อวานที่ผมได้อ่าลองทดสอบนะครับผมในการ วัดระยะเนาะว่าทองคำเนี่ยแต่ละสวิงเนี่ยวิ่งไกลประมาณเท่าไหร่นะครับผมเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณ range อยู่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง หมื่น จุดนะครับผมแล้วก็เพิ่งมามีหมื่นจุดเมื่อปลาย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 ตรงนี้เองนะครับผมปลายปลายต้นต้นเดือนกุมภาเนาะแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยนะครับผมอย่างเมื่อวานเนี่ยผมได้ให้ แนวโน้มไปว่าเมื่อ กราฟเนี่ยมันมีโอกาสขึ้นมาถึง สามสามศูนย์นะครับผมก็ขึ้นมาถึงจริงมานะประมาณนี้แต่เลยไปประมาณพันจุดเลยนะครับผมก็สูงสุดคือ สี่สิบสองนะครับผมก็เกินระยะกว่าที่คาดเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ เป็นไปตามคาดก็คือกราฟมีการกดตัวลงนะครับผมก็ตั้งแต่ สี่สิบสอง ลงมาเนี่ยแล้วสวิงกลับขึ้นมาเนี่ยก็อยู่ range ประมาณ สามสิบ พอดีนะครับผมใครที่เข้า sell ไปนะครับก็ดีใจด้วยนะครับผมก็ระยะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้เล่นทองคำเลยนะครับผมก็ กราฟเนี่ยมีการกดตัวลงมานะครับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะถ้าเกิดนับจากด้านบนเนี่ยก็น่าจะประมาณ สี่พัน จุดนะครับผมลงมาค่อนข้างเยอะนะครับผมตอนนี้กราฟเริ่มมีการปรับตัวลงแล้วนะครับผมทำตัวหลุดไปแล้วนะครับหลุดในส่วนของ trend line ไปแล้วนะครับผม trend line ที่ผมตีนะครับ หลุดไปแล้วนะครับผมแต่ว่าก็มีการย้อนกลับมาวกกลับมาใหม่นะครับแต่อันนี้เป็นการวกกลับมาอย่างน้อยผมคิดว่าเป็นการวกกลับมาเพื่อไปต่อนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เขาเหมือนเป็นการพักตัวเนาะแต่วันเดียวเนี่ยย่อมา สี่พัน จุดเลยนะครับผมค่อนข้างไกลพอสมควรเลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเราจะดูยังไงเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าเราจะดูยังไง ในตอนนี้เนี่ยมุมมองตอนนี้เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมขอลองตีก่อนนะครับผมอันนี้ก็ break of structure ไปเนาะบริเวณนี้ break of structure ไป นะครับผมก็กราฟได้มีการกดตัวลงมาเนาะ ตอนนี้เนี่ยแหล่งอ้างอิงของผมเนี่ยผมคาดว่าเขาจะต้องมาเก็บที่ liquidity บริเวณแถวๆนี้ นะครับผมได้ทำ liquidity ไว้ค่อนข้างเยอะนะครับผมในโซน demand นี้อาจจะพัง นะครับพังไปเลยนะครับผมก็มีโอกาสที่จงจะลงมาเร่งในส่วนของโซนบริเวณแถวๆนี้ นะครับผมผมตีโซนให้ใหม่เลยนะครับผมเดี๋ยวขอดูสี่ชั่วโมงก่อนนะครับว่ามีแนวโน้มอะไรบ้างตอนนี้สี่ชั่วโมงเนี่ยเป็นแท่ง imbalance นะครับผมก็ยังมองไม่ออกนะครับต้องมารอย่อเนี่ยในประมาณสี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับผมในโซนนี้นะครับผมคือถ้าเกิดเขาไม่ลงมาในโซนนี้เนี่ยก็จะต้อง รอดูกันอีกทีนะครับผมแต่ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าอาจจะไม่เด้งโซนนี้ก็โซนนี้นะครับผมตัวเนี้ยเป็นแนวต้านเนาะแล้วก็ในส่วนของ Fibo เนี่ยเดี๋ยวผมขอลองตีก่อนนะถ้าเราอ้างอิงจาก Fibo นะครับผมบริเวณนี้ไปถึงบริเวณนี้เนี่ย Fibo เนี่ยจะอยู่ range อยู่ประมาณแถวๆนี้ก็จะเป็นห้าสิบแล้วนะครับผมคิดว่าอาจจะมาเด้งที่ demand นี้นะครับ นะครับถ้าเกิดมันไม่ไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยบริเวณ demand ที่แนว เก้าสองเก้าหนึ่งเนี่ย หรือประมาณอ่ะกลมๆคือแปดศูนย์เก้าศูนย์เนี่ย สองแปดเก้าศูนย์เนี่ย ประมาณเนี้ยนะครับผมประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เนี่ย range อยู่ประมาณตรงเนี้ยนะครับมีโอกาสที่ทองคำเนี่ยจะมีแนวโน้มสวิงกลับขึ้นไปได้นะครับผมก็ต้องรอดูกันอีกทีเนาะตอนนี้มันก็ลงมานะครับผมเอ่อตอนนี้เนี่ยผมพยายาม อยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสในฝั่งขา sell ก่อนนะครับระยะสั้นนะทุกคนระยะสั้นนะครับถ้าเกิดมันมีดีดกลับขึ้นไปเนี่ย range ก็อาจจะลงมาที่ประมาณพันจุดก็อาจจะเป็นไปได้อยู่นะครับผมแต่ตอนเนี้ยแค่เกินมาขวาด liquidity นิดเดียวเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะเด้งได้ตลอดเวลานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็พักมือไว้ก่อนก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวรอรอ buy กันที่แนวแนวเก้าสิบ ผมคิดว่า เก้าสิบ มีโอกาสลงมาถึงอยู่นะครับผมแต่ก็ต้องรอแรงหน่อยนะครับแล้วคืนนี้มีข่าวเฟดด้วยไม่รู้จะยังไงนะครับจะพาดีดขึ้นไหมหรือว่าจะกดตัวลงแรงๆเลยนะครับผมก็ต้องรอดูกันอีกทีเนาะสำหรับทองคำตอนนี้ก็คือกลางๆทางแล้วนะฮะก็อย่างน้อยเนี่ยยังไม่ต้องเล่นนะครับพักมือก่อนแล้วก็รอดูประมาณ เก้าสิบ นะครับว่ามี price action นะครับอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับผมถ้าเกิดมี price action เกิดขึ้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ buy สวนกลับขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ ระยะการ buy แน่นอนครับเราจะ buy กันที่บริเวณ เก้าสิบ ประมาณเนี้ยนะครับผมก็ คิดว่าระยะการ buy ก็จะไป high เดิมก็กัดอาจจะกลับไปประมาณ ห้าพัน จุดนะครับลงมา ห้าพัน กลับไป ห้าพัน นะครับคุ้มนะครับผมแต่ว่าใครที่ buy เอ่อใครที่ sell มาไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับผมรอ buy ดีกว่านะครับเพราะโมเมนตัมตอนนี้เนี่ยขา buy ก็ยังได้เปรียบนะครับผมขา sell เนี่ยไม่รู้จะจบเมื่อไหร่บางทีอาจจะจบก่อนถึงตรงนี้ด้วยซ้ำนะครับผมอาจจะขึ้นไปเลยก็ได้นะครับมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนเนาะแต่อันนี้คือเป็นโซนคร่าวๆที่ผมตีไว้นะครับเพื่อใช้ให้ทุกคนอ้างอิงนะครับก็ประมาณ range อยู่ประมาณนี้ครับ เก้าสิบสองถึงแปดสิบหก นะครับผมถ้าอีกโซนหนึ่งก็ประมาณ แปดสิบสามถึงแปดสิบ นะครับผมอันนี้ผมให้ ข้อมูลไว้ประมาณนี้เนาะต่อมามาดู ยู เจ ครับ ยู เจ เนี่ยวันนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อวานเนี่ยผมได้ที่ ผมให้ sell ยู เจ ไปเนาะก็ได้ประมาณ หกร้อย กว่าจุดนะครับผมแล้วก็มีการผลักดันราคากลับขึ้นมาตอนนี้เนี่ยนะครับผมเขาขวา liquidity เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เขามีการผลักดันราคาขึ้นนะฮะตอนนี้ก็ต้องมองเขาใหม่แล้วนะครับ ยู เจ เนาะตอนนี้เขาขวา liquidity ตรงนี้ไปแล้วนะครับผมเสียดายมากเลยนะครับเสียดายมากตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นการลงต่อนะครับผมแต่ว่าไม่ลงแล้วนะครับผมมีการผลักดันราคาขึ้น นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมขอลองเคลียร์โซนก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เราต้องต้องต้องมองโซนใหม่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออืม อ่ะประมาณนี้ก่อนนะครับโอเคมาดูกัน ตอนนี้เนี่ย ยู เจ เนี่ยมองยังไงได้บ้างนะครับผมใน time frame เอช โฟร์ นะครับผมก็ขวา liquidity liquidity ทิ้งไว้เต็มเลยนะครับก็มีโซนนี้ เอช โฟร์ เนี่ยผมรอดูก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเขาไม่สามารถหลุดโซนนี้ได้โซนนี้อาจจะเป็นโซน sell ได้นะครับผมโซน sell ได้ นะครับ sell ที่ประมาณอ่า หกหกเจ็ด นะครับผมแล้วก็ถึง range อยู่ประมาณ เก้า เก้าศูนย์ศูนย์ เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ supply ของ สี่ ชั่วโมงนะครับก็มีโอกาส sell ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ย supply เนี่ยจะเป็น supply สูงที่สุดที่เกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็เป็น supply ที่ อยู่เหนือ liquidity ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะ sell ได้ถามว่า sell ได้ไหม ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะเพราะว่าเอาจริงๆมันมันมัน sell ได้ครับแต่ว่าผมกลัวว่ามันอาจจะ ถ้าเกิดโมเมนตัมมันยังไม่เยอะมากเนี่ยนะครับผมการ sell ของเราเนี่ย ที พี เราอาจจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ที่ low เดิมนะครับที่ที่ที่ผม ที พี ไปเนาะประมาณ หกสิบ หกศูนย์ศูนย์ นะครับผม นี่คือ ที พี ที่เราอาจจะที่มันอาจจะเป็นไปได้เนาะประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดจะ sell ตรงนี้นะเพราะว่าตอนนี้มันเป็น liquidity เนาะแล้วก็ตรงนี้ขวา liquidity หมดแล้วนะครับก็มีโอกาสที่เขาเนี่ยจะขึ้นมานะเพื่อขวาตรงนี้แล้วก็ลงต่อนะครับอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะตอนนี้เนี่ยแนวโน้มอ่ะมันมันมันยังมันยังเหมือนเป็นการ sideway มากกว่านะครับผมเล่นอยู่ในกรอบนะครับอาจจะรอวันทุบนะครับรอวันทุบเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เทรนหลักของเขาก็เป็นเทรนขาลงนะทุกคน นะครับผมแต่ถ้าเกิดเขาจะดันตัวผลักขึ้นมาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะดันตัวผลักขึ้นมาเหมือนกันนะครับผมถ้าถ้าถ้ามองในภาพรวมใหญ่เนี่ยสี่ชั่วโมงบริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็น high สูงสุดนะครับ high สูงสุดก็อยู่ที่บริเวณนี้เนาะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยการลงของเขาเนี่ยเป็นการลงแบบเอ่อมันไม่มันไม่มันเป็นโครงสร้างที่แบบประมาณว่า sideway sideway เพื่อรอวันทุบแต่ผมมองว่า supply เนี่ยมีโอกาสทุบสูงมากนะครับผมถ้าเกิดเขาไม่ดันราคาขึ้นมาถึง เอฟ วี จี นี้ นะครับ ก็มีโอกาสทุบสูงมากแต่ว่าเราต้องรอดูนะครับเพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยเอ่อผมขออ้างอิงจาก high นี้แล้วกัน นะครับเราตี Fibo เนี่ยบริเวณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่แถวแถวๆนี้นะครับผมแต่อันนี้มันจะเป็นโซนใหญ่เลย เอฟ วี จี บนเนี่ยผมจะขอไม่นับแล้วกันนะครับผมจริงๆการลงมาของเขาเนี่ยถือว่าเป็นการลงมาที่แบบ มองค่อนข้างยากนะครับมองค่อนข้างยากนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมตอนแรกเนี่ยโซนโซนเนี้เป็น supply day เนาะก็ก็มีการกดกดตัวลงมาเนาะทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะตอนเนี้ยมันทำตัวเป็น base ครับ แล้วก็กดลงมาเนาะแล้วก็ drop ลงมาแล้วก็ base อีกทีหนึ่งทำเป็น double top แล้วก็กดลงมานะครับแต่ละแต่ละโซนของการกดตัวลงมาเนี่ยมันมันไม่มันไม่มันไม่ค่อยมีรูปร่างที่แน่นอนสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็ต้องเล่นไปตามน้ำนะครับถ้าเกิดรู้ว่าเป็นขาลงเนี่ยอ่ะแล้วก็ หวังว่าเขาจะขึ้นมาเคลียร์ liquidity ทีนี้เนี่ยโซนที่เนี้ยมันก็อาจจะมีโอกาส test ได้นะครับผม ที พี ก็อาจจะอยู่ low ล่างได้เลยนะครับอาจจะ run ถึง low ล่างได้เลยเนาะก็อาจจะต้องรอดูกันอีกทีเนาะนะครับผมวันนี้ผมก็เข้า sell ไปแถวๆนี้นะครับผมแต่ผมคิดว่า มันมันเหมือนแบบว่ามันขวาดแต่มันก็ดันขึ้นไปต่อนะครับผมแรง buy ยังมีอยู่เนาะก็เขาก็ต้องมาเก็บด้านบนก่อนเนาะก็จะเหลือ liquidity ของฝั่งนี้แทน นะครับผมยังเหลือ liquidity ของอันนี้แทนเนาะก็ก็ยังต้องรอดูกันอีกทีนะครับผมก็มีโอกาสที่เขาเนี่ยจะดันขึ้นมาเคลียร์ก่อนนะครับผมเคลียร์สองอันเลยนะครับบริเวณนี้แล้วก็กดตัวลงไปเนาะตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยน่าเข้านะครับผมเดี๋ยวรอรอจังหวะเนาะประมาณ range อย่างที่ผมบอกนะครับผมระยะอยู่ที่ประมาณเนี่ยแหละ ดูกรอบด้าน ด้านขวาผมได้นะครับผมดูสีฟ้านะครับประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับหก หก หก สอง หก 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 สองถึงเก้าศูนย์ศูนย์อ่ะตีไปกลมๆนะครับผมหกหกศูนย์ หกหกศูนย์ถึงเก้าศูนย์ศูนย์นะครับผมอันนี้คือจังหวะที่มีโอกาสที่จะ sell ยู เจ ได้เนาะมานะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ยังไม่มีอะไรนะครับก็ต้องรออย่างเดียวเลยนะครับผมผมมาไลฟ์ก็ ยังยังคิดว่าน่าจะลงทันนะครับพอที่จะเป็นแผนการให้ทุกคนนะครับเข้าออเดอร์ได้เนาะก็ทองคำเนี่ยก็มีโอกาสที่จะย่อลงมาที่ประมาณนี้นะครับเก้าสิบนะครับถึงแปดสิบหกนะครับผมก็อันนี้มีโอกาสที่จะลอง test sell ดูได้นะครับผม เอ็ม เอ็ม พอร์ตให้ดีนะครับใครจะเล่นเนาะเดี๋ยวผมจะเอาคลิปลงนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะไปทันการเข้าออเดอร์ของทุกคนแล้วก็เอาไปพิจารณาในการเข้าออเดอร์กันได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ